สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฤดูฝนที่รัก และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นในฤดูฝน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีโรคอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ โรคไข้หวัดธรรมดาที่เกิดจากเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศ ทำให้เป็นหวัด คัดจมูก และเกิดอาการไข้ได้ค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่ เกิดจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ อาจมีอาการเริ่มต้นเหมือนไข้หวัดธรรมดา แต่มีความรุนแรง ทำให้เกิดปอดอักเสบ และอาจเสียชีวิตได้ โดยอาการของโรคไข้หวัดใหญ่จะมีไข้สูง ตัวร้อน หนาว ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย และในเด็กอาจพบอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วงได้ค่ะ โรคเยื่อบุตาอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส สามารถติดต่อได้ง่ายด้วยการสัมผัสโดยตรงจากมือสู่ตา แต่ไม่สามารถติดต่อทางอากาศได้นะคะ อาการของโรคนี้คือตาแดง คันตา รู้สึกระคายเคืองคล้ายผงเข้าตา มีอาการเจ็บตา เมื่อถูกแสงจะเคืองตามาก และมีน้ำตาไหลค่ะ โรคต่อมทอนซิลอักเสบ เป็นการติดเชื้อทางระบบหายใจที่เกิดจากไวรัส หรือแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังสามารถติดเชื้อได้จากการสัมผัสเชื้อโรคจากผู้ป่วย เช่น ลมหายใจ การไอ การจาม การสัมผัสสารคัดหลั่ง น้ำมูก หรือน้ำลาย และการใช้สิ่งของร่วมกันด้วยค่ะ อาการที่แสดงออกมีดังนี้ค่ะ คือกลืนอาหารลำบาก เจ็บคอเวลากลืน ปวดศีรษะ มีไข้ หนาวสั่น มีกลิ่นปาก คลำที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอจะบวมโต อาจปวดร้าวที่หู หรือมีการอาเจียนหลังรับประทานอาหารค่ะ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน เป็นโรคที่มักเกิดจากการทานอาหารที่ปนเปื้อน มีอาการท้องเสียเป็นน้ำ หรืออาจจะมีมูกเลือดปนได้ค่ะ มีการปวดท้อง ปวดเบ่ง คลื่นไส้ อาเจียน หรือมีไข้ โรคไข้เลือดออก เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค ซึ่งแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วในฤดูกาลนี้ค่ะ อาการของผู้เป็นโรคนี้ที่พบได้คือ มีไข้สูงเฉียบพลันเกิน 38 องศาเซลเซียส และมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร มีการหน้าแดง อาจพบจ้ำเลือด หรือจุดเลือดออกสีแดงเล็กๆตามผิวหนัง หรือมีเลือดออกบริเวณอื่นด้วยค่ะ มีการปวดท้องอย่างรุนแรง กดเจ็บชายโครงด้านขวา ส่วนในรายที่มีอาการรุนแรงมากนะคะ หลังจากมีไข้มาแล้วหลายวัน จะเกิดภาวะการไหลเวียนโลหิตล้มเหลว หรือภาวะช็อกได้ค่ะ โรคฉี่หนู มักพบการระบาดในช่วงหน้าฝน หรือช่วงที่มีน้ำท่วมขังค่ะ โดยสัตว์ที่แพร่เชื้อโรคนี้ได้แก่หนู ซึ่งเมื่อฉี่ออกมาก็จะมีเชื้อนี้ปนอยู่ด้วย จึงเป็นที่มาของคำว่าโรคฉี่หนู และยังมาจากสัตว์อื่นๆด้วยนะคะ เช่น สุนัข วัว ควาย โรคนี้ติดต่อทางบาดแผล และมีน้ำเป็นตัวนำพาค่ะ เราจึงไม่ควรเดินในน้ำขัง โดยเฉพาะในคนที่มีบาดแผล มีอาการหลังได้รับเชื้อประมาณ 4-14 วัน เมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้เกิดอาการไข้สูง หนาวสั่น ปวดหัวรุนแรง ตาแดง ปวดกล้ามเนื้อมาก โดยเฉพาะบริเวณน่องขาเอว เวลากดหรือจับจะปวดมากค่ะ โรคต่อไปนี้เป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กเล็กๆ คือเด็กอนุบาลของเรานะคะ โรคมือเท้าปาก โรคนี้เกิดขึ้นได้ทั้งปี แต่จะระบาดมากในช่วงหน้าฝน เพราะมีอากาศชื้น เกิดจากเชื้อไวรัสที่อยู่ในลำไส้คน เชื้อโรคนี้จะอยู่ในน้ำลาย น้ำมูก อุจจาระ และน้ำจากตุ่มพองในแผล อาการของโรคมือเท้าปากคือ มีไข้ต่ำ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัวเหมือนอาการไข้หวัดค่ะ และมีผื่นแดงขึ้นตามร่างกาย มีตุ่มแดงๆที่ลิ้น เหงือก กระพุ้งแก้มก่อน จากนั้นจะพบที่ฝ่ามือ นิ้วเท้า ฝ่าเท้า และมีอาการอาเจียนร่วมด้วยค่ะ และอีกหนึ่งโรคที่เกิดบ่อยนะคะคือ RSV โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัสค่ะ อาจจะเหมือนไข้หวัดธรรมดาแต่ไม่สามารถปล่อยให้หายเองได้นะคะ เพราะปอดและหลอดลมจะติดเชื้อ ร้ายที่สุดเลยคือระบบทางเดินหายใจอาจล้มเหลวและเสียชีวิตได้ค่ะ อาการของโรคคือ มีเสียงหวีดในปอด มีเสมหะมาก ไอแรง เหนื่อยหอบ และหายใจลำบากค่ะ ในช่วงฤดูฝนที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เด็กๆต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ หมั่นออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ วันนี้เราก็พบกันแค่นี้ สวัสดีค่ะ